สวัสดีครับ เรามาชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของรถ Benz CLK 230 ตัวนี้ CLK 230 เป็น W208 นะครับ W208 เป็น C Class นะครับ C Class คันนี้เป็น C Class W208 CLK นะฮะ CLK ครับ 208 เข้ามาเยอะ 209 เข้ามาเยอะนะครับ ท่านใช้รถเบนซ์รุ่นไหนอยู่นะครับ ก็เข้ามาเลยครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่ารถเก่ารถใหม่ รถยุโรป รถญี่ปุ่น ทุกยี่ห้อเลยนะครับ ไม่เฉพาะเบนซ์นะครับ เข้ามาติดตั้งกันได้เลย ช่วงนี้ลูกค้าจะเข้ามาเยอะ ช่วง หยุดโควิดนะครับ ลูกค้ามีเวลานะ ขอเวลาให้สัก 30 นาที เข้ามาที่สุทธิสารปากซอยอินทามระ 38 นะครับ ที่จอดรถกว้างนะครับ อากาศถ่ายเทโปร่งๆนะครับ แป๊บเดียวนะฮะ ใช้เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จ ครับ จัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุดนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ 0898889000 นะครับ แผ่นกันความร้อนที่ทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริง อายุการใช้งานยาวนาน โดนน้ำต้องไม่เปื่อยไม่ยุ่ย โดนความร้อนต้องไม่แตกไม่กรอบไม่ละลาย อายุการใช้งานก็หลายสิบปีครับ ไม่ต้องห่วงว่าติดแล้วทนแค่ไหนอยู่ได้นานแค่ไหนครับ อายุการใช้งานยาวนานมากครับนะฮะไม่งั้นลูกค้าเนี่ยมีรถกี่คันกี่คันเข้ามาติดกันหมดนะฮะซื้อรถมาก็รีบเข้ามาติดกันนะครับนะฮะก็ปากต่อปากนะครับ ความทนทานนะทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริง อายุการใช้งานยาวนาน แล้วก็ตอนนี้ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆไม่สามารถมาได้นะครับ ก็สั่งซื้อมาเลยนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับว่าซื้อของออนไลน์แล้วโดนหลอกนะครับ ไม่มีครับ เราไม่ได้โตมาจากออนไลน์ เราโตมาจากหน้าร้าน 30 กว่าปีของการติดตั้งแผ่นกันร้อนมาบุกเบิกมานะครับ ชื่อเสียงสำคัญนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ สั่งซื้อสินค้ามาตามของที่เฮเดต 0898889000 ผมรับผิดชอบทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ติดตั้งเนี่ยเราวิดีโอการติดตั้งอย่างละเอียด ถ่ายทอดการติดตั้งทางวิดีโอนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องห่วงครับ ตามของก็ตามได้ ติดตั้งก็ปรึกษากันได้นะครับ ลูกค้าติดตั้งกันเองสนุกสนานเนี่ยติดเสร็จส่งกันเข้ามา ติดตั้งเองสวยมากนะครับ ไม่แพ้กับที่ช่างติด เพราะเราก็แนะนำการติดตั้งอย่างละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าไกลๆต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงครับ สั่งซื้อมาไม่มีการโดนหลอกครับโอนเงินแล้วส่งของรวดเร็ววิธีการตั้งวิดีโอละเอียดนะครับ แล้วก็ลูกค้าอยู่กรุงเทพปริมณฑลขับเข้ามาได้เราติดตั้งให้เสร็จนะครับลดราคาต่ำสุด 0898889000 ติดต่อสอบถามเข้ามาเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ